วันนี้จะพามาดูหนึ่งในข้อผิดพลาดของการออกแบบของสถาปนิกนะครับสำหรับใครที่ตามช่องอยู่ก็จะรู้ครับว่ากำลังสร้างบ้านให้กับลูกชายอยู่นะครับและนี่ครับก็ใกล้เคียงแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็นี่ครับบริเวณหน้าบ้านครับตรงนี้ครับจะมีการเว้นช่องเอาไว้นะครับแล้วก็เตรียมจะปลูกต้นไม้ครับแล้วก็ตัวต้นไม้ที่วางไว้ครับตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะลงเป็นต้น olive นะครับว่ามีต้น olive อยู่แล้วครับก็เลยกะว่าจะย้ายตัวตัว olive ต้นมะกอกมาลงครับแต่ปัญหามันอยู่อย่างนี้ครับพอเวลาบ้านสร้างเสร็จไปแล้วครับถึงมาสังเกตเห็นครับว่าบริเวณนี้ครับมันเป็นบริเวณที่แดดครับมันไม่ส่องถึงเลยทั้งวันครับเพราะว่าบ้านหลังนี้ครับมีการออกแบบในแนวเหนือใต้นะครับหมายความว่าด้านฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งทิศใต้ครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศเหนือเพราะฉะนั้นนะครับแดดนะครับปีละแปดเดือนครับมันอ้อมใต้ครับนั่นหมายความว่าบริเวณนี้ครับไม่ว่าจะเป็นกี่โมงนะครับมันจะไม่โดนแดดเลยครับเพราะฉะนั้นนะครับบริเวณนี้จะปลูกต้นไม้ที่กินแดดไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ตัดสินใจอยู่นะครับว่าจะทำไงกับมันดีครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการตกแต่งเป็นสวนหินนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเอ่อเป็นต้นไม้ที่อาจจะไม่ได้ต้องการแสงแดดมากนะครับแต่ไงก็ตามครับใครที่กำลังออกแบบบ้านนะครับแล้วก็มีบริเวณที่ต้องปลูกต้นไม้ครับเวลาออกแบบครับดูเรื่องทิศทางของแดดและลมดีครับไม่งั้นครับเดี๋ยวสุดท้ายครับก็จะแบบนี้ตรงนี้ครับก็คือพอออกแบบเสร็จแล้วครับสรุปแล้วมันทำไม่ได้ครับ